สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น 5 ตัวนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์กันโทรกันเลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวแรกกันนะครับ ให้เรานะครับกดดอกจัน900ดอกจัน3510สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกนะครับ ใช้งานได้1วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ กดไม่ทันก็ให้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่2กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน940ดอกจัน3099 3สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่ 3 กันให้เรากดดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่ 4 กันให้เรากดดอกจัน777ดอกจัน7380สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 7 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 5 กันนะครับ คือตัวสุดท้ายนะครับ ให้เรานะครับ กดดอกจันนะครับ 878 ดอกจัน 850นะครับสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วที่ 320 MB นะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับให้จบนะครับ ให้ดูรายละเอียดต่างๆ ภายในคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการกดนะครับ โปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตไปนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ